สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ เอส Channel นะครับกับเกษตรผสมผสานนะครับ กับอากาศยามเช้าที่สดชื่นนะครับ ก็ หลังจากฝน ไม่ได้ตกเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้อง ใส่ปุ๋ยหน่อยครับใส่ปุ๋ยหน่อย นะครับบำรุงดูแลต้นไม้นิดนึงนะครับ ก็ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับแม่ลองดาวนะครับ กล้วยแดงอินโดนะครับ ที่แตกใบใหม่คราวที่แล้ว เป็นลายพายุเล็กนะครับ นะครับคราวก่อนเป็นลายเม็ดฝนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลายฮาร์ฟกัน นะครับลายฮาร์ฟเป็นยังไง ลายฮาร์ฟหมายถึงว่า จะมีส่วนสีเขียวเนี่ยครึ่งใบ ส่วนสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ย ครึ่งใบ แล้วก็จะมีสีแดงครึ่งใบ นะครับ มีสีเขียวครึ่งใบ สีแดงครึ่งใบ เขาเรียกลายฮาร์ฟนะครับลายฮาร์ฟ แต่อันนี้ใบยังแตกมาไม่เต็มตัวนะครับ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นลายฮาร์ฟหรือเปล่า นะครับ จะเป็นลวดลายของฮาร์ฟหรือเปล่า เป็นสีเขียวครึ่งใบ สีแดงครึ่งใบ นี่คือกล้วยแดงอินโดนะครับ กล้วยแดงอินโด ที่มันเป็นที่น่าหลงใหลของคนหลายๆคนนะครับ เพราะว่าแต่ละใบที่มันออกมาเนี่ย ลวดลายมันจะแตกต่างไป สายพันธุ์มันจะกลายไปเรื่อยๆนะครับ ตามภูมิอากาศนะครับ ตามภูมิอากาศนะครับ ตามภูมิอากาศ แต่มันยังคงแดงเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่าสายพันธุ์ของเขาคือกล้วยแดงอินโดนะครับ กล้วยแดงอินโดก็คือ ยังไงมันก็แดง แต่ว่ามันจะแดงลวดลายไหนแค่นั้นเอง นะครับ มันจะแดงลวดลายไหน เดี๋ยวเรามาดูหลอดด้านในนะครับ หลอดด้านใน หลอดใบใหม่ที่แตกด้านในนะครับ มันจะออกเพ้นใหญ่ๆนะครับ เพ้นใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ผมชี้จะออกเพ้นใหญ่ๆ ถ้าเป็นลายฮาร์ฟมันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลย สีเขียวอย่างนี้ครึ่งใบเลย นะครับ ครึ่งใบเลย เป็นสีเขียวอย่างเงี้ย เป็นสีเขียวเงี้ย บางทีอาจจะเป็นครึ่งใบบน ครึ่งใบล่างอาจจะเป็นสีแดง หรือบางทีอาจจะเป็น เศษหนึ่งส่วนสามก็คือ ครึ่งใบมาถึงตรงเนี้ย เป็นสีเขียวนะครับ อีกครึ่งใบเป็นสีแดง แล้วก็จะมีสะเก็ดพวกเนี้ย สะเก็ดเม็ดฝนพวกเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็ นะครับลายฮาร์ฟนะครับ นะครับอันอันอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่แน่ใจ เพราะว่ายังออกมาไม่เต็มใบ ถ้าครึ่งใบเป็นสีแดง ครึ่งใบบนเป็นสีเขียว ก็จะเป็นลายฮาร์ฟทันทีนะครับ จะเป็นลายฮาร์ฟทันที นะครับ จะเป็นลายฮาร์ฟทันที นะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของเขานะครับ ใบที่แล้วเป็นเม็ดฝนนะครับ นี่ครับ เม็ดฝนเล็กๆเล็กๆ พอออกมามันเป็นพายุเล็กนะครับ เป็นพายุเล็ก นะครับ เป็นลายพายุเล็กนะครับ เนี่ยครับ เหมือนพายุฝนตกใส่ พายุฝนแต่ว่าเป็นพายุเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นพายุใหญ่ๆมันก็จะเป็น ลายอย่างเงี้ยใหญ่ๆเต็มเลย เต็มใบเลยพายุใหญ่นะครับ อันนี้พายุเล็กนะครับอันนี้ก็ จะออกกึ่งฮาร์ฟหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ นะครับยังไม่แน่ใจต้องต้องรอต้นเขาโตเต็มฟอร์มก่อน นะครับต้นเขาโตเต็มฟอร์ม เพราะว่าแต่ละใบจะมีลวดลายแตกต่างกัน นะครับกับกล้วยแดงอินโดนะครับกับกล้วยแดงอินโด อันนี้หลอดใบใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งแย้ม แย้มมา แย้มมา ชมกับอากาศ ข้างนอกนะครับ ได้ขี้ใบออกมาแล้วนะครับนะ เนี่ยครับนี่คือเสน่ห์ของเขาจริงๆนะครับเสน่ห์ของเขาจริง นะครับเสน่ห์ของเขาจริง เขาชอบแดดนะ นะครับเป็นกล้วยที่ชอบแดดมาก ยิ่งโดนแดดเท่าไหร่ยิ่งแดง <laughs> เหมือนกะเพราแดง ผมจะให้ดู นะครับกะเพราแดง ปลูกแรกๆก็เป็นต้นสีเขียวอย่างเงี้ย เป็นต้นสีเขียวเงี้ยเนี่ยเป็นต้นสีเขียวเงี้ยกะเพราแดงนะครับกะเพราแดง ปลูกแรกๆก็จะเป็นต้นสีเขียว พอนับวันเขายิ่งโต ยิ่งโตขึ้นสายพันธุ์ของเขามาเป็นกะเพราแดงอยู่แล้วเนาะ พอเขาโดนแดดจะจัดเท่าไหร่ยิ่งแดงแต่ถ้ากะเพราเขียว กะเพราเขียวพอโดนแดดแรงๆ กับเฉา กับเฉาเฉาแล้วก็จะเหมือน เหมือนใบไม่สดชื่นอะแต่กะเพราแดงยิ่งโดนแดดมันยิ่งแดง นะครับแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมาก อันนี้ก็คืออีกสายพันธุ์หนึ่งของของของ พืชพืชผักสวนครัวนะครับพืชผักสวนครัว อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอันนี้กล้วยแดงอินโดสายพันธุ์ของเขา เขาโดนแดดเขายิ่งแดง <laughs> ยิ่งแดงแล้วก็ยิ่งมีลวดลายที่ที่ด่างที่ น่าหลงไหลอ่ะที่สวยด่างที่สวยที่น่าหลงไหลนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอีกอีก อีกแนวคิดหนึ่งนะครับอีกแนวคิดหนึ่งของผมนะครับกับการดูกล้วยแดงอินโดผมดูทุกวันผมไม่เบื่อเลยนะ ต้นนี้ผมดูทุกวันไม่เบื่อเลยเพราะว่าแต่ละใบที่เขาออกมาเนี่ย มันมีลวดลายที่แบบ เราหลงไหลเขาเนี่ยหลงไหลเขาเนี่ยว่าแต่ละใบเขาออกมาเขาสวยไป ไปแต่ละแนวอะแต่ละแนวของเขา <laughs> อยู่ที่ที่ว่าเขาจะออกใบใหม่มาเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับสวยขนาดไหน นะครับเราก็เนี่ยผมมาให้ดูเนี่ยใบใหม่เพิ่งแตกมาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นครึ่งฮาล์ฟหรือเปล่า <laughs> ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอขี้ใบเต็มที่ก่อน ถ้าขี้ใบเต็มที่แล้วไม่ได้เป็นฮาล์ฟครึ่งใบนะครับ ครึ่งใบไม่ได้เป็นสีเขียวนะครับก็จะไม่ใช่ลายฮาล์ฟนะครับ จะออกเป็นลายพายุเพ้นนะครับ เพ้นใหญ่ เพ้นเหมือนคนเอาภูกันมา สีเขียวมาแต้ม เหมือน คนเอาภูกันไปจิ้มสีเขียวมาแต้ม นะครับ ก็จะเป็นลายเพ้นไป แต่ถ้าเป็นครึ่งใบเป็นสีเขียว อีกครึ่งใบเป็นสีแดงนะครับ อันนั้นก็จะออกเป็นลายฮาร์ฟนะเป็นลายฮาร์ฟ นะครับ กับกับสารานารูกับกล้วยแดงอินโดนะครับ กับมือใหม่นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ กับ กล้วยแดงอินโดนะครับ กับ ใครที่อยากเรียนรู้กับกล้วยแดงอินโดเยอะๆนะครับ ก็ ขอเชิญเชิญนะครับ เข้าไปในกลุ่มชมรม กล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทยนะครับ ขอเชิญนะครับ ขอเชิญเข้าไป กดเข้าไปได้เลยนะครับ หน้า Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าชมรมกล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทยนะครับ คุณก็จะได้ความรู้ดีๆ หรืออาจจะได้ช่องทางดีๆ ไอเดียดีๆ หรืออาจจะได้ธุรกิจเสริมดีๆ หรือว่าอาชีพเสริมดีๆนะครับ ต่อจากธุรกิจหลักที่คุณทำงานอยู่แล้ว คุณอาจจะมาได้อาชีพเสริมด้วยการ ผลิตโรงงานกล้วยแดงอินโดขึ้นมานะครับ เหมือนเหมือนผมผลิตโรงงานมะละกอนะครับ อย่างเมื่อวานเอามะละกอออกไปขายนะครับ ก็ มะละกอมันยังไม่เพียงพอต่อ ต่อตลาดที่เราต้องเอาไปขายนะครับ เพราะว่าต้นเรายังมีไม่เยอะพอ เมื่อใดที่มีมะละกอเยอะพอนะครับ ผมก็จะมีสาขาร้านต่างๆ ที่ผมเอาไปเปิดตลาดขายนะครับ ตอนนี้มะละกอมันยังมีไม่เยอะพอนะครับ ยังไม่เยอะพอ ก็เลยโรงงานเลยขาดมะละกอนะครับ ตลาดมีรองรับอยู่แล้วนะครับ ตลาดมีรองรับอยู่แล้ว ตลาดของมะละกอมีรองรับอยู่แล้ว ต่อให้มะละกอมีเป็นไร่ก็มีตลาดรองรับอยู่แล้วนะครับ พืชผักสวนครัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คนต้องกินกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ คนต้องกินกันทุกวันอยู่แล้ว นะครับ อย่างตลาด ยก ยกตัวอย่างนะครับ ตลาดผักทั่วไป ตลาดผักทั่วไปนะครับ อย่าง ต่อให้เรามีมะละกอเป็นไร่ก็มีขาย มีคนรับซื้อเราอยู่แล้วนะครับ ในจำนวนเยอะๆนะครับ ในจำนวนเยอะๆ แต่ทีนี้เรายังมีผลผลิตหรือว่าโรงงานมะละกอไม่เพียงพอ <laughs> นะครับ เมื่อวานเพิ่งเก็บไปขายอยู่นะครับ เพิ่งเก็บไปขายอยู่ กับเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็ ไม้ตกแต่งบ้านนะครับ ก็ เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เรา สามารถอยู่รอดใน วิกฤตอย่างนี้นะครับ ในยุคนี้นะครับ ทำให้เราอยู่รอดได้นะครับ ก็ทุนทุนรายจ่ายเราไปได้เยอะนะครับ ทุนรายจ่ายเราไปได้เยอะ อย่างเมื่อวานผมซื้อกล้วยเขามา แต่ผมขายมะละกอไป นะครับ ก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันนะ เหมือนคนสมัยก่อนนะครับ ยังไม่มีเงินนะ บ้านไหนมีข้าวก็ไปแลกหมูอีกบ้านหนึ่ง บ้านไหนเลี้ยงหมู ไปแลกไข่ที่เลี้ยงบ้านที่เลี้ยงไก่ไข่ นะครับ บ้านไหนมีพริกกับเกลือกะปิก็ไปแลกข้าวแลกหมูนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้ใช้เงิน แต่ทำไมคนสมัยก่อนถึงอยู่ได้ สมัยก่อนมีโรคโรคฝีดาษนะครับ ที่ระบาดนะครับ ที่ทำให้คนตายกันทั้งหมู่บ้านได้นะครับ โรคโรคฝีดาษก็เหมือนกับโรคโควิดในยุคนี้ เหมือนเหมือนโควิดในยุคนี้ ข้าวยากหมากแพง แต่คนสมัยก่อนไม่มีเงินที่ต้องซื้อกันนะครับ คนสมัยก่อนไม่มีเงินที่ต้องซื้อกัน แต่เขาใช้ของแลกเปลี่ยนกัน คนไหนมีข้าวปลูกข้าวเยอะก็ไปแลกคนที่เลี้ยงหมู <laughs> คนคนที่เลี้ยงหมูก็หมูมาแลกข้าวนะครับ ส่วนคนที่มีพริก กะปิหรือเครื่องปรุงอะไรต่างๆเยอะ ก็เกลือนะปลาร้าอะไรเงี้ย ก็จะไปแลก พวกพืชผลผลิต พวกผลไม้ พืชผักสวนครัวมาเป็นกับข้าวนะครับ โดยไม่โดยไม่ต้องใช้เงินนะครับ โดยไม่ต้องใช้เงิน นะครับ เรา แต่เขาอยู่ได้นะครับ มันถึงทุกวันเนี้ย ประเทศไทยเราอยู่ได้มาถึงทุกวันเนี้ยนะครับ ก็ ก็ด้วยด้วยด้วยปรัชญาของของคน คนสมัยเก่าๆนะครับ เราก็ลองเอาปรัชญาของคนสมัยเก่าๆมาทำในยุคนี้ดูนะครับ ซื้อกล้วยแต่เอามะละกอไปขาย <laughs> ก็เหมือนกับเราแลกเปลี่ยนกันอะเราไป เราไปขายมะละกอได้เงินมา แล้วเราก็ไปซื้อกล้วย เอากล้วยมากิน เราก็ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไร ไม่ได้ใช้เงินอะไร เหมือนเราเหมือนเราเอา เอาความคิดหรือวิถีของคนยุคเก่าๆ ลองมาปรับใช้ในยุคนี้ดู คุณก็จะอยู่รอดในยุคนี้นะครับ คุณจะอยู่รอดในยุคนี้ครับ สมัยก่อนโรคฝีดาษระบาดมากเลย คนตายกันเป็นหมู่บ้านเลย เขายังอยู่กันได้เลย แล้วนับภาษาอะไรกับโควิด ที่รักษาหายแล้วเดี๋ยวนี้รักษาหายด้วย มีภูมิคุ้มกันฉีดวัคซีนที่ดี นะครับ สามารถเปิดผับบาร์ได้นะครับ อยู่กินได้ละ นะครับ ก็เลยต้องทำเอาวิถีของคนยุคเก่าๆมา ประยุกต์ใช้กับ ยุคใหม่ๆ ผสมผสานกันไปนะครับ ตามแนวทางพ่อหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็สามารถทำให้เราอยู่ได้นะครับ ในยุคนี้นะครับ โดยที่เราไม่มีเงินก็ตามนะครับ เราก็สามารถอยู่ได้ด้วย แรงแรงกายแรงใจเราที่เราตั้งใจจะทำมันครับ ตั้งใจจะทำมันนะครับ นะครับ ก็ขอวันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ แม่ลองดาวนะครับ กับ ลวดลายใหม่ๆ ที่แตกใบใหม่ออกมานะครับ ก็ ถ้าพูดผิดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะ นะครับ แต่ถ้าใครอยากศึกษาจริงๆ เกี่ยวกับกล้วยแดงอินโดนะครับ ก็เข้าไปในชมรมหน้า Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์ค้นหาหน้าหน้า Facebook ได้เลยนะครับ ชมรมกล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทยนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลย แล้วคุณจะได้ศึกษา ธุรกิจหนึ่งธุรกิจที่ลงทุนครั้งเดียว สามารถต่อยอดคุณไปได้ทั้งชีวิตนะครับ ลงทุนครั้งเดียว แล้วเรื่องไม้ตกแต่งบ้านเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าตราบใดที่ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าบ้านจัดสรร สวนหย่อม นะครับ หรือว่าหมู่บ้านต่างๆ คอนโด รีสอร์ท สถานที่ท่องเที่ยว ยังมีอยู่ ตราบนั้นก็ยังมีไม้ตกแต่งอยู่ เหมือนเคยนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะขาขึ้นหรือขาลง ขาลงนี่หมายถึงว่ามีโรคระบาดหรือเปล่า หรือว่า มีอะไรเกี่ยวกับทาง ทางบ้านเมืองเราหรือเปล่านะครับ อันนั้นขาลง ถ้าขาขึ้นก็คือธุรกิจ งอกเงยขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ ก็จะมี การ อสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด คอนโด รีสอร์ท บ้านจัดสรรนะครับ ต่างๆ เกิดขึ้นมาเรื่อยนะครับ พวกไม้ตกแต่งบ้านพวกนี้ก็จะอยู่ อยู่กับพวกนี้ไปตลอดนะครับ อยู่พวกนี้ไปตลอดนะครับ เราลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับ คือแม่พันธุ์นะครับ แล้วเราก็มาขยายโรงงานแม่พันธุ์ต่อๆไป นะครับ กับเกษตรผสมผสานวันนี้ก็กับ เอส Channel นะครับ ติดตามได้ทาง YouTube นะครับ เอส Channel Underscore สายชนนะครับ TikTok ก็สายชนโฉมสวัยนะครับ มาแล้ว TikTok ผมเริ่มมาแล้ว นะครับ ถ้าวันนี้ผมยังไม่เริ่มหนึ่งนะครับ ปีหน้านะครับ มันจะทันสมัยกว่านี้ไปอีกร้อยเท่า ผมต้องไปเริ่มหนึ่งปีหน้า คนอื่นไปถึงร้อยแล้ว ผมเพิ่งจะไปเริ่มหนึ่งปีหน้า แล้วผมจะไปทันกินเขาไหม ผมก็ไม่ทันเขาแล้ว <laughs> นะครับ ก็ขอกลับลากันไปก่อนนะครับ กับแนวคิดดีๆนะครับ กับไอเดียเผื่อทุกคนอาจจะได้ไอเดียดีๆนะครับ กับ กับเกษตรผสมผสานนะครับ กับ วิถีชีวิตของคนยุคเก่าๆ มาประยุกต์ใช้กับคนยุคใหม่ๆ ดูนะครับ กับการที่เราไม่ได้ใช้เงิน นะครับ แต่เรามาใช้ของแลกกัน นะครับ ก็ขอกลับลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ